สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดรอบเช้านี้นะเป็นรอบเช้าเหมาถุงนะครับอาจจะมีเอ่อความลึกลับบ้างนะครับพี่พี่ช้าชุดนี้นะพี่ครับเป็นพระชุดใหม่ทั้งชุดนะครับเดี๋ยวพี่พี่ลองดูนะนะครับเพิ่งได้มาในชุดรอบเช้านะครับก็ใช้คำว่านะครับพระลึกหน่อยนะครับสำหรับผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญผมบอกเลยว่านะครับนะมันแน่นอนสำหรับในชุดเช้านี้นะครับเดี๋ยวดูที่พี่นะครับช็อตเด็ดมีอะไรบ้างนะครับมารับชมกันพร้อมกันนะครับมันเด็ดจริงหรือเปล่านะครับเป็นพระได้มาหนึ่งถุงเลยพี่ผมไม่ได้คัดออกนะนี่เดี๋ยวพี่ดูหน้าพระได้นะครับหน้าพระบ้านเป็นแบบไหนนะครับการันตีด้วยหน้าพระนะครับมาเริ่มต้นรายการแรกสำหรับรายการแรกของช็อตเด็ดในชุดเช้านะพี่นะนะครับเปิดประเดิมนะครับนี่นะเปิดประเดิมไปด้วยองค์นี้ดีกว่านะครับเป็นน่าจะเป็นวัดเกตนะครับซึ่งเนื้อพระบ้านกับพระอ่าที่ที่ถอดถอดทั่วๆไปไม่เหมือนนะนี่ดูเนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะมีความต่างที่เนื้อนะครับและมวลสารนะครับมันจะมีความต่างที่เนื้อและมวลสารเลยพี่เนื้อมันจะแกร่งมันจะแห้งนะครับแล้วมันจะมีมวลสารแบบลอยๆนะพี่ดูเนี่ยผมหมุนให้ดูทุกมุมนะครับพี่ผมหมุนให้ดูทุกมุมครับพี่นะเพิ่งได้มานะครับในชุดรอบเช้านะวันนี้อาจจะอ่าล่าช้าหรืออาจจะสายหน่อยนะเพราะว่ากว่าจะจบได้พี่นะครับก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับกว่าจะได้มานะครับหนึ่งชุดนะองค์นี้ก็พี่วัดเกตนะวัดเกตดูฐานนะนี่ฐานเป็นร่องเลยนับนับชั้นเลยเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอาจจะเป็นเจ็ดชั้นนอกพิมพ์นะครับผมเอาสามร้อย รายการแรกนี่พี่ลองดูแล้วกันนับหน้าพระบ้านบ้านจริงนะครับอยากให้พี่ๆได้ได้รับชมหน้าพระแบบนี้นะครับเพราะมันจะได้สนุกนะครับเพราะเป็นพระบ้านพี่นี่องค์ต่อไปครับพี่รีลาขาไขว้นะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงคล้ายๆผงวัดพับอ่ะไอผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันพี่ดูเขาเก็บพระเนี่ยต่อละชิ้นต่อละอย่างนะครับลึกปึ๊กปักเลยล่ะนะครับลีลาขาไขว้แต่จริงๆขาไขว้อะมีวัดกลางบางแก้วแต่ผมก็ไม่ได้ตีนะไม่ได้ตีเป็นหลวงปู่บุญปู่เพิ่มปู่อะไรนะนะครับให้พี่ได้ดูเอาเหมือนจะมีรอยจานด้านหลังด้วยแผ่วๆนะครับผมบอกแล้วพระมันแท้คือแท้ที่พระนะครับไม่ได้แท้ที่ผมนะนี่เอาไปสามร้อยนะครับขาไขว้อาจจะเป็นปู่บุญปู่เพิ่มนะครับอันนี้ลองพิจารณาดูเอานะครับแล้วก็ไม่ได้สมเด็จครับพี่อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ไพ่ตองนะจะเป็นหลวงพ่อพิงค์นะครับพ่อพิงค์บางประกอบหรือจะเป็นที่ไหนก็ได้พี่เพราะพระแท้นะครับใช่ไหมแต่อย่างว่าแหละพี่นะเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับหาที่หาทางนี่แหละนะครับมันมันมันตรงนี้เลยแหละพี่นะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งไง พระบางทีพระได้พระมาลึกจัดเลยนะดูเลยนะแต่ถ้าทั่วๆไปอ่ะน้ำน่าจะขายเกินผมอยู่แล้วนะครับน่าจะขายเกินผมแล้วพี่เพราะพระดูง่ายนะใช่ไหมพอพามเข้าใจง่ายพี่นะครับเนื้อผงพุทธคุณคือเนื้อจริงๆนะครับไม่ใช่มาเป็นเนื้อไอ้อะไรนะ ไอ้เขาเรียกอะไรปูนปลาสเตอร์พี่ไม่ใช่นะครับอันนี้คือเนื้อผงพุทธคุณจริงๆไพ่ตองผมเอาสามร้อยนะครับไพ่ตองโอ้โหพี่นะเช้านี้ใครที่เป็นพระลึกนะนะครับนะหวานเจี๊ยบเลยล่ะนะเออหวานเจี๊ยบเลยล่ะสำหรับองค์ต่อไปเนี่ยเทวรูปเนี่ยพี่ลองดูเลยอันนี้จริงๆอ่ะเป็นศิลปะของลพบุรีนะนะผมว่าเจ้าของเก่าเขาน่าจะแกะกรอบออกนะครับพี่ดูรอยเขาแขวนมาเลยแล้วเนื้อด้านในที่ไปเปิดนี่พี่ดูเนี่ยทองเหลืองเก่าจัดเลยนะมาทองเหลืองเก่าทองเหลืองแห้งเลยล่ะนะแต่เป็นศิลปะนะครับองค์นี้เป็นศิลปะของลพบุรีพี่นะครับพี่จ๋าเป็นศิลปะของลพบุรีเลยหน้าตานี่เป็นพระพวกพระเทิดอ่ะนะครับหน้าตาเป็นเทิดเลยพี่แต่เป็นพระหล่อโบราณนะนะเป็นโลหะหล่อโบราณโหเก่าจริง นี่นะครับพระบ้านๆมันต้องหน้าแบบนี้พี่เอาไปสามร้อยนะครับผมไม่เคยหวงนะครับได้มาผมให้เลยนะครับเอาไปสามร้อยบาทถือว่าเราร่วมสนุกไปพร้อมกันนะครับพี่เคยเห็นปกไหมปกที่เขาเทแบบเนี้ยนี่พระบ้านๆนี่พี่ดูปกเนี่ยนะครับผมก็ตีเข้าลพบุรีพี่ทรงนี้ไม่มีที่อื่นอ่ะนะครับปกนะปกนี่เขาแขวนเขาใช้มาจริงๆครับพี่นี่ครับนี่ปกสมัยโบราณโบราณเลยพี่นี่ครับนี่พระปกครับพี่นี่ครับน่าจะเป็นของลพบุรีเนื้อชินนะ คาบเดิมพี่ นะครับเนื้อชินคาบเดิมด้านหลังตรงนี้พี่นะน่าจะเป็นก้อน อาจจะเป็นก้อนเนื้อเกินระหว่างการเทหรือเปล่านะพี่พี่ท่านใดที่ชอบศึกษาสำหรับพระเนื้อชินนะ ผมให้เลยพี่องค์นี้นะสุดจริงนะครับสุดจริงแล้วไม่ใช่แบบพระถอดทั่วไปด้วยเอาไปสามร้อยคือความเก่ามันบ่งบอกอายุพระนะครับความเก่าธรรมชาตินะพี่นะครับเอาสามร้อยนี่ผมไม่มีราคาที่จะมาแตกต่างนะครับแล้วก็อันนี้อันนี้ลพบุรีแน่นอนเขาเรียกว่าอะไรซุ้มปราสาทนะครับอ่าซุ้มปราสาทซุ้มเดี่ยวซุ้มปรางเดี่ยวไหมถ้าจำไม่ผิดนะชื่อเรียกเขาอ่ะพี่นะครับพี่ดูเนื้อชินเนี่ยดูรอยแขวนมาเนี่ย อันนี้ผมให้ดูเลยนะครับนี่ความลึกดูรอยแขวนรอยใช้นะครับร่องรอยธรรมชาติ นะครับเขาเรียกว่าซุ้มปรางเดี่ยวไอ้คราบแดงๆนี่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นคราบสนิมแดงที่มันออกดันออกมาจากในเนื้อหรือเปล่านะไอเราก็ไม่ค่อยถนัดด้วยพี่นะครับพระเนื้อชินอะนะครับอ่าพระเนื้อชินหรือเขาลงรักไว้นะครับหรือว่าเขาจะลงรักไว้อันนี้มันมันมันคิดได้หลายกรณีนะนะครับลองเอาใครถนัดแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบศึกษาและสะสมหรือชื่นชอบด้วยความถนัดเลยแล้วกันนะเอาไปสามร้อยซุ้มปรางเดี่ยวเนี่ยลพบุรีแน่นอนพี่นะครับนี่ให้กันเลยนะครับให้กันแบบจ่าๆนะฮะให้กันแบบจ่าๆนี่เราไปได้หูยานมาดูเนี่ย ผมได้เดิมมาจริงหรือเปล่าพี่ๆน่าจะพอมองออกจากเนื้อพระและผิวพรรณพระนะครับนี่หูยานเนี่ยนะอาจจะเป็นกรุใหม่นะพี่นะนะครับสำหรับหูยานนะพี่นะอาจจะเป็นกรุใหม่นะครับต้องใช้คำว่ากรุใหม่นะครับเพราะว่า เรื่องด้วยจากเขาเรียกว่าอะไรคาบนะครับพี่พี่จ๋าเนื่องด้วยจากคาบนะพี่นะนะครับคาบแล้วก็เนื้อชินนะความเก่านะครับคาบเนื้อชินและความเก่าผมว่าประหลอดขาวๆแบบนี้นะพี่นะนะปะประหลอดขาวๆแบบนี้น่าจะเป็นกรุใหม่นะครับน่าจะเป็นกรุใหม่ครับพี่แล้วเป็นคาบกรุที่แน่นนะนะพี่จ๋าและเป็นคาบกรุที่แน่นนะนะครับอาจจะ ในราคาที่แบบแบ่งปันในชุดรอบเช้าครับพี่เอาสามร้อยบาทนะครับพี่พี่จ๋าเอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระจริงๆอ่ะเขาบอกว่าเป็นของนะครับนะเป็นของอันนี้พระสมเด็จครับพี่นะครับวัดสุวรรณเนี่ยพี่นะหลวงพ่อเนียมนะนะครับสมเด็จวัดสุวรรณนะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ออกวัดสุวรรณนะนะครับจะออกแดงๆก็จะมีคราบแดงๆนี่แหละพี่นะสิ่งที่สำคัญนี่เลยนะครับนี่ครับพี่นะครับสิ่งที่ผมบอกเลยเนี่ยนะครับวัดสุวรรณผมก็ไม่ได้เร่งราคานะเอาสามร้อยนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ออกวัดสุวรรณนะเอาสามร้อยบาทนะครับเนี่ยพิมพ์แบบนี้ก็ไม่มีทั่วไปแล้วนะครับผมได้มาผมให้เลยนะไม่มีดึงนะครับสามร้อยบาทแล้วมีอะไรไหมพี่ได้รับชมกันแปลกๆเป็นกุมารนะพี่นะอาจจะเป็นหลวงพ่อเต๋หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นหลวงปู่แย้มพ่อเต๋พ่อแย้มนะครับได้หมดเพราะว่าพระแท้อะพี่ดูภาพดิ แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นปีนั้นปีนี้นะ นี่พี่ดูคราบเลยนี่ดูคราบความเก่าธรรมชาติที่เขาเก็บเนี่ย โอ้โหสุดยอดพี่เป็นน่าจะเป็นกุมารนะผมดูเป็นกุมารนะนั่งอยู่เนี่ยยกมือนะ แต่ไม่เก่าจัดพี่เก่าจริงนะครับเก่าจนไร้คำบรรยายอะนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยพี่นะครับด้วยด้วยศิลปะด้วยความเก่าพี่ดูเนื้อดิ น้ำเนื้อนี่เก่ากว่าวัดระฆังบางองค์นะโอ้โหพี่สุดยอดจริงๆนะเอาสามร้อยนะครับกุมารเป็นพิมพ์กุมารแล้วเป็นกุมารโบราณนะครับผมก็ไม่อยากไปตียัดที่นะพี่นะบางทีเราไม่รู้จริงอะนะครับไอ้บางอย่างเราไม่รู้เราไม่อยากพูดใช่ไหมเนาะเราไม่ยัดที่อยู่แล้วพี่แล้วก็องค์นี้พี่นะครับเขาเรียกว่านารายณ์ทรงปืน นะครับนารายณ์ทรงปืนเนี่ย ดูในลพบุรีเนี่ยส่วนมากบ้านนี่แม่งเป็นพระที่แบบเก็บแต่ลพบุรีเลยมั้งนะนะครับพี่ดูคราบเนี่ยเอาเนี่ยคราบหยักไย่คราบฝุ่นเนี่ยไม่มีการมาเถียงมาเกี่ยงกันเลยพี่นะครับผมได้มาผมก็จัดให้เลยนะครับในราคาในชุดรอบเช้าเหมาถุงเนี่ยจัดให้เลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้เป็นนารายณ์ทรงปืนนะนะครับลพบุรีพี่หนีไม่ออกไม่มีที่อื่นนะครับทรงนี้นะไม่มีที่อื่นแน่นอนนะครับสำหรับองค์นี้เอาไปสามร้อยเป็นไงนะพี่ดูราคาเนี่ยนะพี่พี่จ๋าพี่พี่ลองดูราคาที่ผมให้ดิสามร้อยบาทนะครับผมว่าเป็นราคาที่แบบ สามารถแบบศึกษาต่อได้เลยนะครับในราคาที่แบบไม่ได้รุนแรงนะไม่ได้สามพันนะสามร้อยพร้อมส่งนะครับค่าส่งก็กินกันกันไปแล้วนะไม่ได้ไม่ได้บวกค่าส่งนะนี่ครับพี่ถ้ำหีบเนี่ยอันนี้เจ้าของบอกมันแกะออกจากกรอบมาเพื่อให้เพื่อให้ให้อ่าให้เห็นชัดๆครับพี่รอยรอยกาวอยู่เนี่ยเฮ้ยมันแกะจริงพี่นะมันไม่ได้โกหกผมนะนะมันแกะจริงครับพี่ไม่ได้โกหกผมนะครับบอกแกะออกมานี่รอยแกะอยู่นะครับเออมันต้องแกะให้เราได้เห็นเนี่ย นะครับดูดิแล้วพระสวยมากเนี่ยถ้ำหีบครับพี่ นะบรีราถ้ำหีบสุโขทัยไงโอ้พี่ดูพุทธศิลป์เลยผิวมาก เห็นไหมที่ไหนไม่เหมือนเราพี่พระบ้านอ่ะนะครับที่ไหนไม่เหมือนจริงๆพุทธศิลป์แม่งผิวผิวเลยล่ะนะครับมันอยู่ที่ในกรณีที่เราจะเก็บสะสมหรือเปล่าเท่านั้นเองนะนี่พระบ้านแน่นอนพี่การันตีด้วยหน้าพระไอ้เด็ นี่ ดูความผิวเด็นะพุทธศิลป์ท่านจะอ่อนช้อยมากนะครับแล้วเนื้อดินนะเนื้อดินสุโขทัยพี่นะครับแห้ง เห็นไหมแห้งรอยนิ้วมือบางๆ อันนี้ว่าลีลาเอาสามร้อยนี่ไม่ต้องไปยืดเยื้อนะครับไม่ต้องไปอะไรมากมายพี่แบ่งเลยนะแบ่งคือแบ่งนะครับใช่ไหมแบ่งคือแบ่งนี่ปกเนื้อดินเนี่ย นี่เดี๋ยวพี่ดูปกเนื้อดินผมเนี่ย เป็นไงดูดินี่ดูความเก่าเนี่ยมานะครับนะเก่ากว่านี้ไปหามาได้เลยพี่ไม่มีแน่นอนนะครับอันนี้เดิมๆเลยเนี่ย นะครับอันนี้เป็นปกนะพี่นะเป็นปกเนื้อดินเป็นปกเป็นปกองค์ใหญ่ๆนะครับเป็นปกเป็นโอ้โหพี่เอ้ยดูดิหน้าปกอะสวยมากพระจริงก็คือพระแท้แหละแต่บางทีเราไม่รู้ที่ออกที่นั่นที่นี่แนวความรู้ผมมันมันไม่ใช่หรอกเราไม่ได้ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราเล่นพระแบบไม่ได้เก่งมากนะครับเพราะอาศัยได้พระบ้านนะนะไม่ได้แล้วพี่อาศัยได้พระบ้านนะครับเอาสามร้อยพี่นะปลกเนื้อดินนะสวยมากไม่รู้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรออกวัดไหนนะผมลองไปศึกษาหาความรู้ไปพร้อมๆกันครับพี่เนี่ยพี่พี่จ๋าศึกษาหาความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะพี่นั้นนะครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นพระองค์ใหญ่ๆพี่อย่างเงี้ยน่ะเป็นพระเนื้อดินน่ะ นะครับอันนี้มันใส่ถุงไม่ได้ผมวางไว้ด้านนอกนะเพราะว่ามันผมก็กลัวจะหักดูความเก่าเดี๋ย คือความเก่าเนี่ยพี่นะครับนะเป็นเป็นอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นเนื้อดินลพบุรีดูความแห้งเนี่ย ผมนำมาฝากพี่ๆอ่ะดูเนื้อเนื้อดินลพบุรีเลยถูกใจพี่ๆที่เล่นพระลึกๆแน่นอน เนี่ยนี่คือเนื้อดินลพบุรีพี่ลพบุรีจี๊ดๆเลยนะ เอาแบบว่าเขาเรียกอะไรเอาแบบสวยชัดลึกดูดิดูพิมพ์แบบไหมกระชับความแห้งเนื้อดินทุกๆอย่างลงตัวพี่ นะเอาพูดถึงตามหลักความเป็นจริงทุกอย่างลงตัวพี่แบบไม่ต้องไปปฏิเสธธรรมชาติเลย แล้วดูนะดูด้านหลังเนี่ยแห้งมาก เฮ้ยดูคราบเนี่ย เห็นไหมดูคราบเนี่ย เอาไปสามร้อยนะครับเป็นเป็นนารายณ์ทรงปืนเนื้อดินแล้วกันนะครับสวยมากพี่สมบูรณ์ด้วยนะครับแล้วพระไม่หนาพระบางด้วยนะเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาท สามร้อยบาทไปได้ปู่สุกมานะครับอันนี้เป็นแผงพี่ไม่ได้ตัดนะเป็นปู่สุกก็พี่เป็นเนื้อชินนะครับมีทองด้วยเนี่ยดูทองดิอ่านจะคาบทองก็ได้ นะเป็นแผงครับพี่นะเป็นปู่สุกปากคลองมะขามเท่าเป็นพระแผงนะ นี่ดูคาบทองเนี่ย ติดมาเป็นบางส่วนพี่มีติดติดแล้วก็ด้านหลัง นี่ดูเนี่ยดูคาบได้เลยพี่นะบ้านๆเดิมๆนับเอาไปสามร้อยปู่สุกปากคลองมะขามเท่านะ นะครับหลวงปู่สุกปากคลองมะขามเท่าก็พี่เป็นพระแผงนะ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยนะครับสามร้อยแล้วก็วัดเกตองค์นี้พี่นี่พี่ดูเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อเหลืองนะพี่ยาเนื้อเหลืองนิยมมาพี่เจ็ดชั้นนะ นะครับสำหรับวัดเกตนะดูโซนเนื้อได้เลยพี่นะเขาเรียกว่าเนื้อเหลืองโซนนิยม คราบเดิมๆพี่ นี่ดูเนื้อใสกริ๊กเลยเนี่ยสไตล์พระบ้านเนี่ย นะครับเนี่ยแหละพี่สไตล์พระบ้านดูความหนึบเดี๋ย จัดว่าเด็ดเลยละพี่นะครับเออจัดว่าเด็ดเลยละพี่ องค์นี้ผมเอาสามร้อยยี่สิบบาทนะครับวัดเกตนะเจ็ดชั้นนะนี่ดูพิมพ์ได้เลยนะครับไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นะครับสามร้อยยี่สิบบาทเดี๋ยวผมใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้ให้นะครับสำหรับวัดเกตนะสมเด็จผมก็น่าจะมีหลายองค์อยู่เหมือนกันนะแต่ยังไม่เจอเลยเนี่ย นะครับยังมองไม่เห็นสมเด็จเลยพี่นะครับไปกันต่อนะครับกับองค์ต่อไปแล้วหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสำหรับองค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับพี่นะครับพี่ๆผมดูเป็นว่านเก้าเจ็ดพิมพ์ใหญ่นะนะพี่ดูการแขวนการใช้เขามาก่อนเนี่ย ไหนพี่ดูเห็นไหมการแขวนการใช้คาบว่านนะครับคาบความเก่าปู่ทวดเนื้อว่านเนี่ยพี่นะครับนะผมไม่รู้แหละผมชอบความเก่าก่อนนะครับอ่าพอความเก่าก่อนพี่ดูเลย เนี่ยบ้านๆเนี่ยพี่นะบ้านๆเก็บๆเนี่ยนะครับพี่พี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเอาสามร้อยเผื่อท่านใดอยากได้หลวงปู่ทวดเนื้อว่านไว้ใช้ครับพี่ไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็สมเด็จเอาในกรอบสแตนเลสนะนะครับพี่พี่อ่าเดี๋ยวพี่พี่ลองดูนะนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อนะครับเนื้อร่องรอยการลงกู่พี่เห็นไหม อันนี้ค่อยๆศึกษาไปพร้อมๆกันเลยพี่เห็นไหมนี่ค่อยๆไล่ดูรายละเอียดว่าเอ๊ะพระหลวงกู่นี่แบบไหนนะครับนะนะครับนะพระหลวงกู่นี่แบบไหนนะครับแกร่งเก่าแห้งจริงหรือเปล่านะครับพี่ๆแกร่งเก่าแห้งจริงหรือเปล่านะครับพี่ดูด้านหลังเนี่ย เอาเนี้ยเหมือนมีตายางเลยนะแผ่วๆนะเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเป็นรูปเจดีย์แผ่วๆเนี่ย แต่ไหมเหมือนมีตายางแบบแผ่วๆเนี่ยพี่เนี่ยพาผมได้ได้มาเลยนะครับนะอยากได้ราคาที่มากกว่าสามร้อยด้วยนะนะครับแต่ก็ยังว่าแหละพี่นะครับผมบอกแล้วช่วงเช้าเราจัดให้เลยนะครับพี่ๆช่วงเช้าเราจัดให้เลยเอาไปสามร้อยนะพี่นะหลังตายางสามร้อยบาทนี่ครับอันนี้คืออะไรนะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะนะครับอันนี้มันคืออะไรอ่ะ อะไรวัดช่องแคหรอผมมันคืออะไรพี่ ขออนุญาตแกะนะแล้วขออนุญาตแกะนะครับมันคืออะไรอ่ะมันแกะได้ไหม อะไรวะเนี่ย มีศิวลีกับเอ่อตะกรุดสาริกาแล้วก็มีปลานะมีสีผึ้งเอางี้แล้วกันพี่สามร้อยบาทนะครับเนี่ยมาแบบนี้เลยนะเนี่ยมีสีผึ้งด้วยนะสีผึ้งศิวลีตะกรุดสาริกานะเอาสามร้อยบาทนะครับพี่จ๋าแบ่งปันในราคาเบาครับพี่เอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์ต่อไปเป็นสมเด็จองค์นี้ครับพี่นี่องค์นี้อยู่ในตลับเลยนะนะครับเป็นสมเด็จตลับหลังปิดนะครับพี่พี่อันนี้เนื้อแบบปึ๊กเลยนะนะครับสมเด็จตลับหลังปิดเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะเราดูทุกองค์อยู่แล้วพี่นะพี่พี่ก็รู้อยู่นะที่อยู่กับผมนี่ได้ดูทุกองค์นะครับได้ดูทุกองค์จริงนี่ดูเนื้อเนี่ยนะพี่พี่ลองดูเนื้อไหมนะนี่คือสมเด็จวัดระฆังนะพี่นะที่เขาแขวนที่เขาใช้นะพี่นะครับเจ้าของพระที่เขาแขวนกันเนี่ยเนี่ยโซนเนื้อมันจะประมาณนี้นะนะจะเป็นก้อนก้อนก้อนนะครับพิมพ์สวยพิมพ์ลึกนะครับพิมพ์สวยพิมพ์ลึกโซนเนื้อเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่เห็นไหมนะครับค่าแป้งแน่นๆนะครับพี่จ๋าค่าแป้งแน่นๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อแกะขอบข้างออกมานะ นะพี่พี่จ๋าแกะขอบข้างมานะพี่นะนะครับสมเด็จวัดระฆังองค์นี้โอ้โหพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับนะเนื้อเนื้อแบบเนื้อสวยเลยพี่นะครับพี่พี่จ๋านี่ดูนี่ดูเนื้อนี่สวยเลยพี่นะครับขอราคาเดียวเลยนะนะครับใครไวใครได้พี่นะครับองค์นี้จริงๆต้องขึ้นหลักพันเลยนะนะพี่นะอ๋อจริงๆเลยพี่นะต้องขึ้นหลักพันเลยพี่นะพระไม่หนาพระบางนะครับเอางี้แล้วกันพี่ขอห้าร้อยบาทนะครับพร้อมตลับเลยหนึ่งใบนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับขออนุญาตวางแยกไว้นะครับพี่พี่จ๋าหนึ่งองค์โชว์ความโดดเด่นนะครับแล้วก็องค์ต่อไปสำหรับองค์ต่อไปนี่พี่นะนะครับเป็นพระอันนี้จะเป็นอุ้ยเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับเป็นพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์พระหูยานนะครับเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณ เคยเจอไหมไม่ค่อยได้พบเจอนะ นะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับเป็นพิมพ์หูยานนี่แหละนะครับนะความที่น่าศึกษาและน่าสะสมครับพี่นะครับพระลึกๆหน่อยนะครับพี่พี่จ๋าดูพระเดี๋ยวนะครับที่ส่องดูเนื้อพี่พี่ก็จะพอมองออกแล้วนะครับว่าพระเราชัดเจนอะนะครับแค่ส่องดูเนื้อพี่ๆน่าจะพอมองออกแล้วพี่ว่าพระเราชัดเจนอะเอาไปสามร้อยพี่พระหูยานเนื้อผงนะนะเนื้อผงขาวๆเนี่ยนะครับแล้วก็องค์นี้องค์นี้ผมดูเป็นหลวงปู่ภูวัดอินนะนะพระปิตานะครับพี่พี่จ๋าพระปิตาสามเหลี่ยมนะครับหลวงปู่ภูวัดอินก็ดูความเก่าเอาแล้วกันเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมให้ไปเนี่ยพี่พี่ลองดูความเก่าได้นะครับสำหรับพระปิตาหลวงปู่ภูวัดอินนะโอ้โหพี่เนื้อปึกปักเลยนะนะครับพี่พี่จ๋าเนื้อนี่ปึกปักเลยนะนะครับหลวงปู่ภูวัดอินนะครับปู่ภูวัดอินเอา เอาสามร้อยบาทนะครับพี่พี่จ๋าพิมพ์สามเหลี่ยมหลวงปู่ภูวัดอินเอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับองค์นี้เหมือนมีร่องรอยการลงรักนะครับผมมองดูแล้วนะพี่นะนะสำหรับพระองค์นี้นะพี่ดูเนื้อเด็กค่าแป้งแน่นๆนะขอบเนี่ยมีดำๆเนี่ยผมเหมือนแบบว่าเขาลงรักมาก่อนหรือเปล่านะครับเนี่ยตามขอบนะพี่เห็นไหมเนี่ยผมหมุนให้ดูตรงขอบก่อนเลยนะครับเพราะว่าพระองค์นี้พระสวยเลยล่ะนะครับไม่ใช่พระแบบโซนทั่วไปอ่ะนะครับนี่วัดระฆังแบบเห็นไหมตัดตรงเห็นไหม วัดระฆังยังไงอย่างนั้นเลยพี่นะครับพี่จ๋าวัดระฆังยังไงอย่างนั้นเลยพี่พิมพ์สวยนะนะครับพี่จ๋ามวลสารด้านหลังนี่ดูเลยดูเม็ดเนี่ยตังอิ้วเป็นไงแน่นๆนะครับเนื้อออกโซนหนึบนะครับพี่พี่จ๋าเนื้อออกโซนหนึบฮะเนี่ยเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดขาวคุณเห็นเม็ดชัดๆเลยเอาห้าร้อยบาทนะครับพี่จ๋าองค์นี้วัดระฆังนี่พี่นะขอบลงรักดำนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับเราก็พระล่วง สำหรับพระร่วงนี่ก็พลาดไม่ได้จริงๆว่ะพี่นะพี่ดูพระร่วงเขาเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมได้มาดูเลยดูความเก่าเลยนะครับถ้าแบบนี้นะพี่นะนะไม่จัดเนื้อพระร่วงอ่ะถ้าถ้าเราไม่จัดเนื้อแบบนี้เราไปจัดโซนสวยๆอ่ะนะครับแล้วไม่รู้นี่นะแล้วแต่มุมมองคนเล่นอันนี้เป็นพระบ้านครับพี่นะครับดูเนี่ยเนี่ยแล้วแต่มุมมองคนเล่นนะครับสำหรับเนื้อชิ้นแบบนี้นะพี่นะเป็นกรณีที่น่าศึกษาและน่าสะสมนะครับและเป็นหลังรางปืนครับพี่นะครับอยู่ในโซนของสุโขทัยนะครับอยู่ในโซนของสุโขทัยนะพี่ๆประเมินจากสายตาพี่ๆน่าจะพอมองออกว่าพระไม่ได้แกล้งเก่าพระเขาเก่าจริงมีรอยลั่นรอยร้าวมีความแห้งมีไข ใช่ไหมนะครับพี่ๆก็น่าจะประเมินได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้เชียร์พระนะครับเพราะว่าเราสามารถเห็นได้ด้วยสายตาตัวเองนะครับผมเอาสามร้อยนี่ในกรณีที่ศึกษานะครับแบ่งเลยเช้านี้นะครับแล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่องค์นี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมเส้นได้ นะครับคาบกูนี่แน่นตึกเลยเนี่ยเส้นได้นะครับบางขุนพรหมครับพี่นะคาบกูอาจจะหนาแต่เปี่ยมไปด้วยความคลาสสิกนะครับถึงจะหนาเช่นไรครับพี่นะครับแต่เปี่ยมไปด้วยความคลาสสิกคาบกูแน่นๆแบบนี้ผมก็ต้องจัดนะครับอ่าไม่ต้องว่าไงพี่ผมก็ต้องจัดถ้าเห็นอย่างเงี้ยน่าเก็บด้วยพี่แล้วคาบกูมันเดิมอ่ะเนี่ยดูดิคาบกูเดิมเลยพี่เห็นไหมนะครับสิ่งที่มันไม่สามารถที่ปฏิเสธออกได้คือคาบกรุนะครับคาบกรุเขาชัดเจนครับพี่นะครับถึงด้านหน้าอาจจะมีคาบกรุมันจะแน่นๆทับถมอยู่แต่ฐานเรายังพอมองออกเป็นพิมพ์เส้นได้ฐานจะเป็นเส้นเส้นเห็นไหม นี่นะเรายังพอมองออกนะครับผมเอาเอาห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะห้าร้อยบาทนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งถุงครับพี่นะครับกับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับสนใจรายการไหนพี่โทรหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ